สวัสดีครับ ผมณรงค์ซื้อขายรถมือสอง วันนี้เราจะมาจัดโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ต้อนรับปีใหม่นะครับ ลูกพ่วงดัมมีทั้ง สามคานและก็สองคานดัมนะครับผม ราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ถูกสุดๆเลยนะครับผม พี่น้องที่สนใจนะครับ โทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด ห้า แปด แปด สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า สาม สาม สอง ห้า แปด สี่ สี่ หก นะครับ เข้าชมสินค้านะครับ เข้าชมลูกพ่วงได้ที่อำเภอพุทไธสง ข้างปั้มบางจากใกล้ๆกับโรงพยาบาลพุทไธสง จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ถึงปีใหม่เท่านั้นนะครับ ลูกค้าติดต่อเข้ามาได้นะครับ สอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด ห้า แปด แปด สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า สาม สาม สอง ห้า แปด สี่ สี่ หก นะครับ ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ